สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการคูณและการหารจำนวนเงินกันค่ะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนก็จะสามารถหาผลคูณและผลหารเกี่ยวกับจำนวนเงินได้ค่ะ บทเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปที่ห้างสรรพสินค้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีสินค้าที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เอ หน้ากากอนามัยเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ ต่อไปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาแพ็คละเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำดื่มแพ็คใหญ่เลย ราคาแพ็คละเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ และสุดท้ายเป็นน้ำส้มนะคะ ราคากล่องละ สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ถ้านักเรียนซื้อน้ำส้มสองกล่อง จะต้องชำระเงินเท่าไหร่คะ จะสามารถหาคำตอบได้อย่างไรเอ่ย น้ำส้มหนึ่งกล่องราคา สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะ น้ำส้มอีกหนึ่งกล่องเนี่ยราคาเท่ากันไหมคะนักเรียน เท่ากันเลยนะคะ สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ถ้าเราต้องการทราบราคาน้ำส้มสองกล่องเนี่ย เราก็จะสามารถใช้วิธีการบวกได้นะคะ โดยการรวมเงินในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์ค่ะ เรามารวมเงินในหน่วยบาทกันก่อนเลยนะคะ สิบสองบาทรวมกับ สิบสองบาทเป็นเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ยี่สิบสี่บาทค่ะ ทีนี้เรามารวมเงินในหน่วยสตางค์กันต่อนะคะ ยี่สิบห้า สตางค์กับ ยี่สิบห้า สตางค์รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ดังนั้นน้ำส้มสองกล่องราคา ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ เอ แล้วถ้าไม่ใช้วิธีการบวกเนี่ย เราจะสามารถใช้วิธีอะไรได้อีกคะ ใช่แล้ว เราสามารถใช้การคูณได้ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ราคาของน้ำส้มสองกล่องเนี่ย เราก็สามารถมองเป็น สองกลุ่มของ สิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ก็ได้ค่ะ เรามาช่วยกันดูนะคะว่า ถ้ามองเป็นกลุ่มของหน่วยบาท และหน่วยสตางค์เนี่ย จะมีวิธีคิดอย่างไรค่ะ เรามาพิจารณาที่หน่วยบาทกันก่อนเลยนะคะ สองกลุ่มของ สิบสอง บาทเป็นเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ยี่สิบสี่ บาทค่ะ ต่อไปเรามาพิจารณาในหน่วยสตางค์นะคะ สองกลุ่มของ ยี่สิบห้า สตางค์เป็นเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ดังนั้นเราเนี่ยก็จะสามารถหาคำตอบโดยการตั้งคูณได้นะคะ โดยการหาผลคูณเนี่ยเราจะหาในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์ค่ะ ทีนี้เรามาช่วยกันหาผลคูณในหน่วยสตางค์กันก่อนเลยนะคะ สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งสิบนะคะ ต่อไป สองคูณสองสิบ ได้สี่สิบ บวกอีกหนึ่งสิบ เป็นห้าสิบ ได้คำตอบในหน่วยสตางค์มาแล้วค่ะ ต่อไปเรามาหาผลคูณในหน่วยบาทกันต่อเลยนะคะ สองคูณสอง ได้สี่ ต่อไป สองคูณหนึ่งสิบ ได้สองสิบ ได้คำตอบในหน่วยบาทมาแล้วค่ะ เราก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้คำตอบเหมือนกันเลยว่า น้ำส้มสองกล่อง ราคา ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ทีนี้นักเรียนลองมาช่วยครูคิดหน่อยนะคะว่า ถ้าครูต้องการซื้อหน้ากากอนามัยจำนวนห้ากล่อง จะต้องชำระเงินเท่าไหร่คะ เราจะสามารถหาคำตอบได้อย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราสามารถใช้วิธีการคูณได้นะคะ โดยหาคำตอบได้จาก ห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง ห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เนี่ย จะได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ คูณ ห้า นะคะ เพราะจำนวน สอง จำนวนคูณกันสลับที่กัน จะได้ผลคูณเท่าเดิมนั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบเลยค่ะ ในการคูณเนี่ยเราจะคูณในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท แยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ คูณด้วย ห้า นะคะ เรามาหาผลคูณในหน่วยสตางค์กันก่อนเลยค่ะ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง สิบ ห้า คูณ เจ็ดสิบ ได้ สามสิบห้า สิบ สามสิบห้า สิบ บวกอีก สอง สิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ด สิบ นะคะ เราได้คำตอบในหน่วยสตางค์เป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ต่อไปเราก็จะหาผลคูณในหน่วยบาทกันต่อเลยนะคะ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง สิบ ต่อไป ห้า คูณ สอง สิบ ได้ สิบ สิบ บวกอีก สอง สิบ เป็น สิบสอง สิบ นะคะ เราก็จะใส่ สอง แล้วก็ทด หนึ่ง ไว้ค่ะ ต่อไป ห้า คูณ หนึ่งร้อย ได้ ห้าร้อย บวกที่ทดไว้อีก หนึ่งร้อย เป็น หกร้อย ค่ะ เราได้คำตอบในหน่วยบาทเนี่ย เป็น หกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า สตางค์ตรงนี้เนี่ย ก็คือ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ เมื่อนำไปรวมกับ หกร้อยยี่สิบห้า บาท ก็จะได้เป็น ห หกร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ หกร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนักเรียนมาช่วยครูดูราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันหน่อยนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนึ่ง แพ็คเนี่ยราคา สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ใน หนึ่ง แพ็คเนี่ยมีบะหมี่อยู่กี่ถ้วยคะ สามถ้วยนะคะ เอ ทีนี้ถ้าครูอยากทราบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนึ่ง ถ้วยเนี่ยจะราคาเท่าไหร่เอ่ย เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ นักเรียนคิดว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ละถ้วยเนี่ยราคาเท่ากันไหมคะ ใช่แล้ว ราคาเท่ากันค่ะ ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบได้โดยการแบ่ง สามสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทเนี่ยออกเป็น สาม กลุ่มเท่าๆกันนะคะ นักเรียนมาช่วยกันแบ่งเลยนะคะ เรามีเหรียญสิบอยู่ สาม เหรียญ แบ่งเป็น สาม กอง ได้กองละ หนึ่ง เหรียญค่ะ และมีเหรียญบาทอยู่ หก เหรียญ แบ่งเป็น สาม กอง ได้กองละกี่เหรียญคะ สอง เหรียญนะคะ นั่นคือเงิน สามสิบหก บาท แบ่งเป็น สาม กอง ได้กองละ สิบสอง บาทค่ะ ต่อไปเรามาแบ่งเงินในหน่วยสตางค์ต่อนะคะ มีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ สาม เหรียญ แบ่งเป็น สาม กอง ได้กองละ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองค่ะ จากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนึ่ง ถ้วยเนี่ยก็จะราคา สิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถหาคำตอบได้โดยการใช้วิธีหารสั้นได้นะคะ โดยในการหารเนี่ยเราจะหารในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์ค่ะ เรากำลังจะแบ่ง สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เนี่ยออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ หารด้วย สาม นะคะ เราจะหาผลหารในหน่วยบาทกันก่อนนะคะ สามสิบ หารด้วย สาม ได้ หนึ่งสิบ ต่อไป หก หารด้วย สาม ได้ สอง ค่ะ เราก็จะมาหาผลหารในหน่วยสตางค์กันต่อเลยนะคะ เจ็ดสิบ หารด้วย สาม ได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้ว ได้ สองสิบ เหลือ หนึ่งสิบ นะคะ ต่อไป หนึ่งสิบ กับ ห้า หน่วยเป็น สิบห้า หน่วย สิบห้า หน่วยหารด้วย สาม ได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้ว ได้ ห้า นะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น สิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะคะ ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนึ่ง ถ้วยเนี่ย ราคา สิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ทีนี้นักเรียนมาช่วยครูดูหน่อยค่ะว่าน้ำดื่ม หนึ่ง ขวดเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ น้ำดื่ม หนึ่ง แพ็คเนี่ยมีอยู่กี่ขวดคะ ใช่แล้วค่ะ หก ขวดค่ะ นักเรียนคิดว่าน้ำดื่มแต่ละขวดเนี่ยราคาเท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะ เอ แล้วเราจะหาราคาน้ำดื่มหนึ่งขวดเนี่ยได้อย่างไร ใช่แล้วเราจะต้องแบ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยออกเป็นหกกลุ่มเท่าๆกันนะคะ สามารถหาคำตอบได้โดยการใช้วิธีหารนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาคำตอบได้จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท หารด้วยหกเท่ากับเท่าไร เรามาช่วยกันหาคำตอบโดยใช้วิธีการหารสั้นกันนะคะ เราก็จะหาผลหารในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท แยกเป็นหน่วยบาทและหน่วยสตางค์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ เรามาช่วยกันหาผลหารในหน่วยบาทกันก่อนเลยนะคะ หนึ่งร้อย หารด้วยหกได้ศูนย์ร้อย เราไม่ต้องเขียนศูนย์ที่ผลหารในหลักร้อยนะคะ ตรงนี้เราจะเหลือ หนึ่งร้อย หรือ สิบ สิบ รวมกับ สองสิบ เป็น สิบสองสิบ ค่ะ สิบสองสิบ หารด้วยหกได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้ว สองสิบ นะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดหน่วยหารด้วยหกได้เท่าไหร่เอ่ย ได้หนึ่งหน่วย แล้วก็เหลือหนึ่งนะคะ ซึ่งหนึ่งบาทที่เหลือเนี่ย เมื่อแปลงเป็นหน่วยสตางค์เนี่ย ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย สตางค์นะคะ เมื่อรวมกับ ห้าสิบ สตางค์ที่เหลืออยู่เนี่ย ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สตางค์ค่ะ เรามาช่วยกันหาผลหารในหน่วยสตางค์กันต่อเลยนะคะ หนึ่งร้อย หารด้วยหกได้ศูนย์ร้อย เราไม่ต้องเขียนศูนย์ที่ผลหารในหลักร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็จะเหลือ หนึ่งร้อย หรือ สิบ สิบ รวมกับ ห้าสิบ เป็น สิบห้าสิบ นะคะ สิบห้าสิบ หารด้วยหกได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สองสิบ นะคะ แล้วก็จะเหลืออีก สามสิบ ค่ะ ต่อไป สามสิบ กับ ศูนย์ หน่วยเป็น สามสิบ หน่วยนะคะ สามสิบ หารด้วยหกได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ได้ ห้า ค่ะ เราก็จะได้คำตอบมาเรียบร้อยนะคะ เป็น ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดังนั้นน้ำดื่มราคาขวดละ ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนักเรียนลองมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดข้อนี้กันดูนะคะ ทาดา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท คูณ สาม เท่ากับเท่าไร นักเรียนลองช่วยกันหาผลคูณของจำนวนเงินในข้อนี้กันดูนะคะ กดพักแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย เรามาช่วยกันหาผลคูณพร้อมกันเลยค่ะ เราจะหาผลคูณในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์นะคะ A หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทเนี่ย แยกเป็นหน่วยบาทและหน่วยสตางค์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ คูณด้วย สาม นะคะ เรามาหาผลคูณในหน่วยสตางค์กันก่อนเลยค่ะ สาม คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ค่ะ ต่อไป สาม คูณ ห้าสิบ ได้ สิบห้า สิบ ได้ผลคูณในหน่วยสตางค์แล้วนะคะ ต่อไปเรามาหาผลคูณในหน่วยบาทกันต่อเลย สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า เขียน ห้า แล้วก็ทด หนึ่ง ไว้นะคะ ต่อไป สาม คูณ สี่สิบ ได้ สิบสอง สิบ บวกอีก หนึ่ง สิบ ที่ทดไว้เนี่ยก็จะเป็น สิบสาม สิบ นะคะ ใส่ สาม ไว้แล้วก็ทด หนึ่ง ค่ะ ต่อไป สาม คูณ หนึ่งร้อย ได้ สามร้อย บวกที่ทดไว้อีก หนึ่งร้อย เป็น สี่ร้อย นะคะ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตคำตอบในหน่วยสตางค์ค่ะ ใช่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ สตางค์เนี่ยก็คือ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ เมื่อนำไปรวมกับ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทเนี่ยก็จะได้เป็น สี่ร้อยสามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เราก็จะได้คำตอบในข้อนี้นะคะ สี่ร้อยสามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ยังมีแบบฝึกหัดอีกหนึ่งข้อนะคะ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทหารด้วย สอง เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนลองช่วยกันหาผลหารของจำนวนเงินในข้อนี้กันดูนะคะ กดพักแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนได้คำตอบเป็นอะไรเอ่ย เรามาดูวิธีการหาคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ เราจะหาผลหารในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์นะคะ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทเนี่ยแยกเป็นหน่วยบาทและหน่วยสตางค์ได้อย่างไรเอ่ย ใช่แล้ว สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ศูนย์สตางค์นะคะ หารด้วย สอง ค่ะ เรามาหารในหน่วยบาทกันก่อนเลย สี่ร้อย หารด้วย สอง ได้เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ สองร้อย นะคะ ต่อไป ห้าสิบ หารด้วย สอง ได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้ สองสิบ แล้วก็เหลืออีก หนึ่งสิบ นะคะ หนึ่งสิบ กับ ห้า หน่วยเนี่ย ก็จะได้เป็น สิบห้า หน่วย สิบห้า หน่วยหารด้วย สอง ได้เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ได้ เจ็ด นะคะ แล้วก็ยังเหลืออีก หนึ่ง บาทค่ะ ซึ่ง หนึ่ง บาทตรงนี้เนี่ย เราจะนำไปหารในหน่วยสตางค์กันต่อนะคะ หนึ่ง บาทเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย สตางค์นั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหารในหน่วยสตางค์กันต่อเลย หนึ่งร้อย หารด้วย สอง ได้ ศูนย์ร้อย หนึ่งร้อย หรือ สิบ สิบ รวมกับ ศูนย์ สิบ เป็น สิบ สิบ นะคะ สิบ สิบ หารด้วย สอง ได้เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ได้ ห้าสิบ นะคะ ต่อไป ศูนย์ หน่วย หารด้วย สอง ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ ศูนย์ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ไหนใครทำถูกบ้างเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันไปบ้างคะ เรามาช่วยกันสรุปความรู้พร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคูณและการหารจำนวนเงินนะคะ ซึ่งสามารถทำได้โดยการคูณหรือหารจำนวนเงินทีละหน่วยนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ